โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง QNP ZERO TV กับ map Roblox ที่มีชื่อว่า blox fruits นะครับ การเล่นครั้งแรกของผมเอง ซึ่งใช่ มีตัวแบกเรียบร้อย <laughs> เลเวลประมาณเอ้ยใช่เลเวลป่าวะ
มาตามที่แบบตอนนี้กูฟาร์มเงินอยู่ กูฟาร์มเงินอยู่พร้อมที่จะให้
ในเมื่อมันอยู่ แล้วก็คือเขาก็ผมไม่รู้นะ ทีมไหนมันฟาร์มง่ายกว่า ผมจะไปอยู่ทีมสีที่ผมรัก นั่นก็คือสีแดง
สีแดงอ๋อไม่ มันมีสองทีมคือฝ่ายโจรสลัดกับฝ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่ายรัฐบาลน่ะ
ไม่รู้ กูมาอยู่ฝ่ายโจรแล้วสีมันสีที่กูชอบด้วยไง แล้วไอ้เคียนี่อะไรเนี่ย
กูฟาร์มเงินก่อนมันกูจะได้ส่งผลให้มึงเนี่ย
ฮัจโจ ฮัจโจฮัจโจ ฮัจโจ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  ทำอะไรได้วะ
มาเดี๋ยวดูอ๋อมึงอยู่ตรงที่แรกใช่ไหมเดี๋ยวนะมึงตัวละครมึงมีเอกลักษณ์อะไรอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นมีครีบที่หลังมึงหรือว่ามีหูอะไรแบบนั้นอ่ะ
ฮะแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าดูยังไง มันก็เป็นปกติของกูเริ่มต้นน่ะ
ไม่ ไม่มันเป็นร่างกายธรรมดาที่ไม่มีอะไรแต่งเสริมมาใช่ไหม
เออ
โอเคเดี๋ยวกูจะเดินไปหามึงเพราะว่ากูใช้ผลน้ำแข็งกูเดินบนน้ำได้
อะโจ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 เฮ้ยกดเส้นอะไรวะโอ้โห
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูหาเกาะมนุษย์อยู่ไหนวะเนี่ยเกาะแรกอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกูจะได้พามึงไปที่นู้นเลย
โอ้โห
กูจะพามึงไปเกาะลอยฟ้าเลย
มาดิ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 เออแตก <laughs> อะไรวะเนี่ย
แป๊บนึง รอกูก่อนกูใช้ฮาคีเพื่อไปหามึงอยู่เนี่ย
มึงใช้ฮาคิแต่กูแบบเล็งติดสปีด
อืม กูกำลังพุ่งไปหามึงอยู่ เออสอบว่าตอนนี้มึงยังไม่ได้ใช้ผลอะไรใช่ไหมคิว
ใช้เฮียอะไรเลเวล1
โอเคเยี่ยมยอดแปลว่ามึงสามารถว่ายตรงทะเลได้
เจ้าเจ้า เอาไม่ตายไม่ตายอ่ะซ้ำแม่ง
นั่นมึงเหรอ นั่นมึงเหรอนะ
สวัสดีเพื่อน
ไหนขอดูรูปไหนเดี๋ยวขอดูรูปร่างหน่อยดิ
นี่ไง
ว่ามีอะไรแปลกๆไหมไม่มีแปลว่ามึงเป็นมนุษย์
ก็ใช่ไงมึงให้กูเป็นอสูรปะล่ะ
เออไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลยดีกว่า จะได้ไปฟาร์ม
ไป
มาเร็ว
แล้วกูฟาร์มไปตรงนี้อยู่ไงประเด็นนะเอาไอ้เหี้ยนี่ก็ต่อยกูจังเลย
ไม่เดี๋ยวกูจะไปซื้อเรือมึงมาเร็วกูจะได้ขึ้นเรือแล้วมึงก็กดปฏิเสธได้นี่
เอาแล้วกู ปฏิเสธอะไรกูกดตอบรับไปแล้วอะ
ก็กดปฏิเสธได้มันกดลบออกมาได้เลยเนี่ย
ไหนวะ กดตรงไหน กดเพื่อพูดคุย
อ่ะมึงกดเพื่อคุยแล้วมันจะมี quest ใช่ไหมมึงเห็นตัวขีดที่อยู่ข้าง
ไม่กู
quest ไหม
รับไปแล้วอ่ะกูรับไปแล้วอ๋อเลิกทำโอเคจบไอสัตว์แม่งก็ไม่บอก
ใช่แต่มึงก็ เออ มาเดี๋ยวกูซื้อเรือเดี๋ยวกูไปซื้อเรือก่อนเรือมันก็แพงแพง3,000นี่
ผีตี ไล่ต่อยแม่งมันใส่ไล่ต่อย
มึงดูท่าเดินกูดิ คาเรคิริซิโนเอ้ยหรือว่าให้มึงไปซื้อดาบก่อนดีกว่าวะให้มึงไปเอาดาบจากไอ้นั่นไอ้ตัวปลานั่นก่อนดีกว่าวะ
ฮะปลาเหี้ยอะไรไป
เออดีไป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  มาเร็ว
ฮะ
ว่ายน้ำมาเลย
อ๋อ ผมไม่ได้โกงนะทุกคนแต่เพื่อนผมมันอยากจะช่วยผมฟาร์ม
มานี่
มันช่วยมันแต่ว่ามันก็ช่วยเกิน
เอาง่ายคือ
limit หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไปหาดาบแม่งเลย
เออเปิดมากูได้ดาบแล้วงงเหมือนกันพากูไปแต่ละที่ง่ายกูฟาร์มก่อนดิเฮ้ย
ไป ชาตินี้มึงจะ ชาตินี้มึงจะมา
แล้วนี่อะไรเนี่ยค่าพลัง อะไรวะพลังป้องกันโอ้โหพลังแต่ละอัน แมปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพวกเราจะไปก่อนลอยฟ้ามึงเห็นอะไรที่มันเหมือนเมฆนั่นไหม
ไม่ อ่าฮะและคือกูเป็นเลเวล1กูต้องไปก่อนลอยฟ้าแล้วเหรอ
Yes
What the fuck งี้ก็ได้วะ
เขาเรียกว่าทางลัด
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
นี่กูต้องเดินจริงๆไหมใช่ไหมเนี่ยมึงหรือว่าเราควรจะซื้อเรือไปเลยดีกว่าไหม
ไม่น่าจะจำเป็นวะ
ถ้างั้นก็
จริงๆมึงไปกับน้ำแข็งก็ได้นะ
เหลือใครไม่รู้ก่อนแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยบันไม่ขโมยเรือชาวบ้านไอ้สัส
ใช่ขอเรือก่อนนะรู้แล้วล่ะว่าราคาประมาณ300
เออ
ไปซื้อเรือไป
ไอ้เหี้ยดีนะ ดีนะไอ้สัสดีนะ
แอกชนแม่งเลย มา ไหนกูก็ได้กดในนี้กูกดในนี้ไปด้วยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวกูจะตีให้เลือดเหลือน้อยนะเพราะยังไงพวกนั้นก็ตีไม่ได้แล้วเพราะเลเวลกูเยอะกว่า
แล้วคือกูต้องรับ quest ด้วยไหมนี่
เป็นหนึ่งขอฟันก่อน จ้วงจ้วงเดี๋ยว
ตีแน่ <laughs>
ไอ้คิวเฮ้ยคิวแล้วมึงอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวมึง save ไปก่อนนั่น
ไม่ได้ save แต่มาเกิดที่เนี่ย
โอเคดีดีมึงอยู่ตรงนี้มาตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเลือดอีกนิดเดียวแล้ว โอเคคิวมา เลือด เร็วกูต้องปาดอีกนิดหน่อยปาดอีกนิดหน่อย
มัดอัคคีสลาตัน คุยเลยนะเอื้อ
เยอะนิดเดียวแล้วดูกูปาด
โคตรเหี้ยเลยโคตรปั่นเลยสัส
เฮ้ย เอามาเดี๋ยวแป๊บนึงคิวแป๊บนึงคิว
การฟาร์มเงินอะไรของมึงเนี่ยกูอัพค่าพลังแป๊บไอ้สัส
แป๊บนึงเชื่อใจกู เชื่อใจกูเชื่อใจกู
ไม่เชื่อใจมึงละไอ้เหี้ยตั้งแต่เกมอีมรณะรถไฟนั่นไอ้สัส
มาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มึงหนีด้วยมึงหนีด้วยคิว มานี่ปาด โอเคได้
นี่
มาแล้วอีกนิดเดียว
<laughs> นิดเดียว
ไอ้คิวมึงไม่มาวะ
ไม่มาเหี้ยอะไรมันต่อยกูนัดเดียวจอดเลยนี่
ไม่มึงก็หลบด้วยสิมึงไม่ใช่ตัวต่อตัวกับมันอย่างเดียวมาแป๊บหนึ่ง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 คิวอย่าเข้ามาก่อน
นี่นะ
แล้วมันนี่
ไอ้เหี้ย
มา
โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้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 
เออ โอเคมึงจะสายผลหรือเปล่าคิว
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ไอคิวมึงสายผลหรือเปล่าถ้ามึงสายผลมึงจะต้องอัพอันนี้นะคิวมึงต้องอัพอันสีแดง
โอ้ โอ้
ยี่ไอคิวฟังก่อน
เออ 19 เออ20 21ผมไม่เกี่ยวนะทุกคนไอหมอนี่เป็นคนพาผมมา
คิวถ้ามึงจะสายผลแล้วก็มึงก็ต้องอัพสีแดงสีฟ้ากับสีม่วงนะ
แดงฟ้าแล้วก็ม่วง
ใช่ณขณะนี้กูก็ ฟาร์มเพื่อจะสุ่มผลให้มึงพลางๆด้วย มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยถ้ามึงได้ผลแล้วถ้ามึงได้ผลอะ ยิ่งถ้าไปสายโลเกียนะแล้วเวลมึงเยอะขึ้นอะแล้วสัตว์อะมันจะไม่สามารถต่อยเลยถ้ามึงเยอะเวลเยอะเวลเยอะกว่ามันอะ
มึงรีบๆดีเฮ้ย
โอเคขาดอยู่แค่ ไม่กี่หมื่นกว่ากูเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น กรุณานะคิว ขอร้องกูไปทำตรงนี้แม่งเลย กูจะได้รีบฟาร์มแล้วกูจะได้
พุ่งไปยังไงวะอ๋อพุ่ง
กดพุ่ง
มึงก็ไม่บอกว่ามีพุ่งเออกูจะได้หนีได้โอ้
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้เลยไงเออ
มันเวลเยอะกว่ามึงเนาะมึงก็ยังไปสู้ กูละกูละอยากตบมือกับความใจสู้ของมึงจริง ทำไร
เดี๋ยวมึงก็รู้
กูตบที่หัวยุบเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่ง มึงไม่บอกแค่นั้นแหละ
มึงไปทำภารกิจต่อภารกิจเพื่อจะไปต่อยกับไอ้พวกลิงห่านั้นให้ได้ มึงไปต่อยกับลิงกุลังกุตัง เฮ้ยโอ้โหครบแล้วเดี๋ยวขอดูท่าสุดท้ายดิโอ้โห นี่กูเป็นโทโรโดกิชัดๆ คิวสู้ๆคิวเดี๋ยวนะมีป้ายประกาศจับด้วยโอ้ผู้หญิงคนนี้มีประกาศจับอยู่ประมาณ250บาท อ๋อไม่ใช่ต้องเรียกว่าเบลี กูตั้ง4,000เบลีแล้ว จับกูไปทีนี่ จ่ายได้แค่เงินอลุ่มอร่วยอะแบบ พอให้หายหิวได้
นี่เหรอลิง
เออไปต่อยกับไปรับภารกิจก่อนอยู่ที่หน้าแอ่งน้ำอ่ะ
ไหนวะ
อยู่กลางแอ่งน้ำกลางแอ่งน้ำมันจะมีคนอยู่อ่ะที่มันจะมีโขดหินที่จะมีสะพานเชื่อมอยู่แล้วจะมีจุดกึ่งกลางอ่ะ
สะพานเชื่อมจุดกึ่งกลาง ไหนวะ
ไม่เห็นได้ไงวะ
เออกูไม่เห็นอะจบปะกูเพิ่งเล่นแบบนี้ไอ้ห่า
อ่ะ มึงเห็นสะพานมึงเห็นสะพานพวกนี้ใช่ไหมพวกนั้นใช่ไหมยินเอ้ยคิว
ยินพี่มึงไอ้เหี้ย
มึงเห็นใช่ไหมคิวสะพานพวกนั้นนะ
อ๋อฮะ
แล้วมึงเห็นจุดเชื่อมสะพานที่อยู่ตรงกลางไหม
อ๋อโอเคกู get ละกู get ละกูเจอละกูเจอละ
โอเคเพราะฉะนั้นไปรับ quest อันแรกซะเพื่อจะไปต่อยกับไอ้พวกลิง
แล้วแม่งเหี้ยอะไรกันนัวเนียอะไรกันตรงนี้เนี่ย โอ้โหโอ้
ไอ้พวกนั้นอยากจะแย่งผลกันอ่ะ คือใครสุ่มผลได้มึงเตรียมตัวตายได้เลยอ่ะ
เออแล้วกูต้องเลือกอะไรมังกี้ เลเวล 10
เออมึงเรียกมังกี้ก่อนเพราะแนะนำว่าอย่าไปสู้กับกูลังกูตังก่อนขอร้อง
กูอยากจะสู้กับอูรังอูตังเลยอะ
มึงเชื่อตามว่ากูลังกูตังอันนี้ มันเบลอแน่นอนโอเค
อ
เฮ้ยี
อะไรเนี่ยอ่อนวะ
เฮ้ยถ้ากูตอบ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายกูซื้อผลได้เลย โอเค
เฮ้ย
เพื่อคิว
ลิงกู ไอ้ห่าแย่งหาแม่งไงไอ้ดูความกูขวด
โดฟามิงโก้เฮ้ยโดฟามิงโก้อย่าบอกว่าเอ้ยไอ้นั่นใช้ผลได้นะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันใส่ผ้าคลุมโดฟามิงโกอะ
อ๋อมันไปนู่นได้คือตีบอสมันจะมีโอกาสสุ่มผ้าคลุมและผ้าคลุมมันสามารถเพิ่มเลือดเพิ่ม stamina และเพิ่ม damage ได้ ซึ่งยากมากคิวตอนนี้ยังไม่ได้เลยกูเพิ่งได้แค่ดาบของไอ้อดูบิสมา
ต่อยแม่ง Come on เฮ้ยลิงแม่งน่ารักว่ะไม่อยากต่อยแล้วอ่ะ
ไปต่อยไปเถอะ
ลิงน่า
มันต่อยเจ็บกว่า มันต่อยเจ็บกว่ามึงอีกคิวเออก็
อีบันไลไฟลุก
ตอนนี้กูกำลังสอนในคิวเกี่ยวกับพระพุทธอยู่
แล้ว
ไอคิวแม่งมึงเคยเห็นคอลอสเซียมใช่ไหมกูบอกว่าเออระวังก่อนเดี๋ยวกูขอไอ้นี่ก่อนกูจะได้ไปสุ่มผลไอคิวไอคิวแม่งสักจะต่อยพวกคอลอสเซียมไม่ได้เลยเหี้ย
อ่า
เขาเรียกว่าเลือดนักสู้มึงอะไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ไม่มึงอะบุมบามเนี่ยเวลมึงไม่เกี่ยไอ้ที่นี่เวลตั้ง200
ยังเล่นอยู่มั้ย
250ไอ้เหี้ยมึงไปต่อยกับมันเหี้ยเวลมึงแค่20เองเวรกรรม
ให้กูช่วยฟาร์มไหมล่ะ
กู
Come on come on come on baby
ไม่เป็นไรตอนนี้กูได้สุ่มผลได้แล้วล่ะเดี๋ยวกูจะได้ สุ่มผลให้คิว
Come on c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 ome on baby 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 oh yeah
นี่สมมติว่ากู ถ้ากูสมผลให้คิวแล้วกูเผลอได้ผลมังกรมานี่คือเหี้ยอะไรนะ
เดี๋ยวสัก ไม่อีสักพักต่อกูซุ่มได้กูเพิ่งซุ่มมาเมื่อกูเพิ่งไปฟาร์มมาเรีย
ไอ้พวกมึงบ่นอะไรกันเนี่ยเอ้ย
ของกูสุ่มมาของกูสุ่มแล้ว มาละไอคิวกูกำลังพุ่งไปอย่างเร็วแสงเพื่อจะไปสุ่มซึ่งกูว่าน่าจะโดนในพวกนั้นลุมกระทืบกูแน่นอน
มึงวิ่งอะไรแล้วนั้นไอ้บ้า
ฮะ
วิวอะไรมึงงั้น
310
กระจอก
นะเพราะมันอยู่โลกสองแล้ว
ไม่กูอยู่โลซ้ำ
โอ้โหสัตว์เอ้ย
เวลกูจะตันเหลือกัน
โอ
ได้
มา
เคขอเป็นประมาณนี้แล้วก็ละกันก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
รอยเวล
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาฆ่ากู